ตาผมมีเฮง ได้แล้วครับ
ครับ
ตาผมมีเฮง
มันมัวนะขอโทษเลยนะครับอืม โอ้ตัวงามอยู่
เนี่ยเลย
ปรากฏของการเนี่ยเฮ้ยก่อน วู้ไปเลย
เอา
ปลาดุกอุ้ย
ไอ้ดู
ปลา สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนาย นี่ก่อน
ครับวันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศเลยนะครับเนอ
พี่ก่อนกำลังมา
มาแล้วก็ว่าย่างก่อน
ยังก่อนเนี่ยยังเมื่อนั้นว่า
เอานี่มาหมายใหม่นะครับมาแถวตาไซเชียงรายแลนด์นะครับอ่าแถวนั้น แล้วก็ เหตุติดต่อบนดงประซักนะครับเนาะ ครับ
บอกเขาด้วย
<laughs> บอก
บอกเบ็ดพอมันร้อนแน่เมื่อยปุ่นเนี่ย
เออวันนี้มาปักเบ็ดกับลุงศรีนะครับเนอเบ็ดอะไรก็
ร้อยกับหลัง
ร้อยครับหลังร้อยเอ็ดโอ้คนใจเกินร้อย
ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง
ครับวันนี้ตอนนี้เราใจเหยื่อเขียดนะครับเพราะเหยื่อลูกป่าจะนี่ป่าเสด็จหรือป่าหมอเนี่ยมันหมมีนะครับ หายากนะมันหลงแต่เนาะ มันน่าหนาวน้อยก่อนนะ
ลงไปแล้วล้อมแล้ว
อ๋อ
เกือบไปแล้วเนี่ยเขาได้กันจะตาย
ครับเสียดายเดี๋ยวผมได้ซื้อไว้วันนี้เขาจะมาปักนะครับมันจะเป็น ห้องน้ำนะครับอ่า ห้องน้ำตึกนะครับนี่มันเขต ติดต่อกับ แม่น้ำก็ทำสกุล
จะกิน
อ๋อครับน้องสกุล ครับมามาลุ้นกันพอนะครับเนอะ เสียงอึกตัวมาแล้วครับ
เบ็ดนะ
ใส่คนละฟังกับลุงศรี
เบ็ดลุงนะมันไปทางปุ่นมันมันเบ็ดน้อย
อ่า
มันลงมันเบ็ดมันนะมันตอนนี้มันโก้งกว่าทางปุ่นน้อย
ครับ นี่ความยาวแต่ไหนนี่ร้อย
ร้อยสี่สิบเจ็ด
ร้อยสี่สิบเจ็ดเซน
เมตรสี่สิบเจ็ดเซน
อ๋อเมตรสี่สิบเจ็ดเออร้อยสี่สิบเจ็ด เซน ขอเบอร์ลุง
สิบสาม
ขอเบอร์สิบสามสาย
สายเบอร์สิบห้า
สายเบอร์สิบห้า นะครับ
เอิก เอิก เขียดมึงอยู่ที่ถุงใหม่ๆเนอะ ถุงไงเขียดถุงไม้เนี่ย มึงไปลายปุ่นเนอะวันนี้นะเบ็ดหน้ามันนักนะ
วิธีการเกี่ยวนะครับ อันนี้เขาจะเกาะปากนะครับนี่นะครับตั้งตั้งปืน
เกี่ยวปากปล่อยอย่างเดียว
อ่า พื้นที่ก็ใส่ง่ายเลยนะครับเพราะว่ามันลง
แล้วแต่เว้นแต่กรรม
<laughs> ทั้งสี่ว่าลูกป่าได้จะเข้าท่ากว่า
ลูกปลานี่เร็วกว่า หมุน
นะครับเร็วกว่า นะครับจุ่มไปเอาขาถึงเอวนะครับนั่นก็เป็นเหยื่อชนิดหนึ่งเดี๋ยวมาใส่เบ็ดกันเนาะไม่ได้ทารุณสัตว์นะครับเออจริงฟังว่ากันเรื่องนั้นลูกสวย
ธรรมชาติ
เออครับ
ขนาดอะไรวะ
เนาะ
เดี๋ยวไปย้องที่ปืน
เป็นปึงเอ็น โดดกรอบเลยนี่นะ
สนามันนี่เองเอาเนี่ย
ใส่มันต้องทิ้งช่วงไก่ลงไปนะครับนี่ครับประมาณ สักหกเมตรนะครับ
เอาไป
ครับ
มันนี่มันถึงนี่
ครับ <laughs> นี่ถึงนี่นะ พยายามปักแน่นๆหน่อย
อย่าลุงใจวานอย่าลุงใจวานนะ
<laughs> อ้าวนะครับเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับสุดขอบ โอ้นนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งหลัง
ครับประมาณกี่กิโลนี่
กิโลกึ่ง
นี่นะ
อ่า
ลูกนึงนี่
อ่าประมาณนี้มั้ง <laughs> เดี๋ยวเดือนง่ายมันเป็นยัง นะครับเอานะครับใส่ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เวลาหย่อนเขียดลง เอาลงถึงเอวก็พอแล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับ เบ็ดนี่ต้องใจยาวนะพวกวันเนี่ยนะครับ จะลิงมันชั้น
จะได้ดีแล้วมั้ง
นะ มันกิ่ง ฟังมันกิ่ง ต้องอาศัยยาวเข้าไว้นะครับจะได้ใส่ง่ายนะครับ
โอ้ยนะมันก็แค่บาทสองบาทนะ
อย่างรถนะ
ใช่ จะอู้หมอกันแล้ว ดูน้ำจะตรงเนี่ย
อืมอันนี้มาโชว์ฝีมือ ขอเสียงหน่อย เอามันหมันไอ้เนี่ย ชุดใหญ่เฟน อันนี้สิทธิ์นี่สิทธิ์น้องมาด้วยกันหมด เดี๋ยวก่อนจะตัวมานะครับปกขวารักประจำทีมงาน เบ็ดนักนี่นะครับประมาณสี่โมงครึ่งก็มาลงได้แล้วนะครับ น้ำก็มาห้อนล่ำละ โอ้ช่วงนี้หน้าหนาวมันจะค่ำเร็วเนาะ หกโมงป่ายนิดหน่อยก็มืดแล้วนะครับ
เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวถ้ามันค่ำมืดแล้วนะ
อ่า <laughs> มันค่ำนะก็มืดเลย <laughs> อาบน้ำบ่ลุง <laughs> ก่อน ได้กี่หลังอึกเบน
หกหลัง
ไม่ใช่ใส่ตึงหมดกี่หลัง ห้าสิบ โอเคเหรอ เบื่อก่อน มันจะดังพี่ก่อนก่อน เวลามันใจหลอกหัวคำ เบิดก่อน
แล้วแต่เนอะ เต็มห้วยเลย
เออ มาหมักไก่คน นี่ต้องขอบคุณไอเด่นนะครับเนอสนับสนุนเคียดนะครับนี่ครับลุงสีเขานะครับ สุดยอดแกจะว่างก็เฉพาะวันเสาร์เนาะที่ได้มานะครับไอเด่นตีใส่อันสาวน้อยตกน้ำนะครับ
เป็นแค่นี้นะ
เขียดนะครับเวลาเอามาใส่นี่เอาประมาณนิ้วมือนะครับนิ้วมือลงมานะครับ นี่เชื่อมต่อกับแม่น้ำ แล้วมาสกุลไง ครับลูกสี่ว่าช่วงนี้ธรรมดาจะกินดีคือลูกปลาหมอนะครับหรือปลาสะเด็ดนะครับ จะกินดีกว่าเขียด แต่วันนี้เขามีเหยื่อก็เลยเอาเขียดมาลองกันนะครับ ถึงข้างจะอุ๊กเลยใส่ยาก เบ็ดหนึ่งร้อยหนึ่งหลัง นี่มันมีติใส่แล้วครับเหลือทำกี่หลังลงห้าหลัง
เจ็ดหลัง
เจ็ดหลัง ใส่ไป เก้าสิบสี่ มันรูดกันพอนะครับบึดหัวคำลบแหลก เจ็ดเตี้ยวใกล้ๆนี่ลุง สองกิโลแล้วนี่นะ ก้าว่าสักกิโลไปหันใกล้ตาเงา บึดหัวใจพอรอบนึงนะครับจะได้ประมาณสักกี่ตัวนะครับ อันนี้มาโอ้ปีหน้ามันหลังนี่จะกินนะถ้ามันอย่างนี้นะ
นี่นะ สุดยอดนะ
เนี่ยแต่
ตามหาวันนี้มาด้วยเนี่ย อืม
ใส่เบ็ดแล้วจับตะวันกาบแก้วพอดีนะครับ เดี๋ยวไปพอคนเฝ้ารถกันเถอะเป็นในอากาศไม่ได้ผมหู เสียนอุ๋ยงูไซอุ๋ยงูไซเฝ้ารถ เออลุง เนาะ ไปแล้วนี่ โอ้เสียดายครับ ไปเบ็ด นี่ยังติดอยู่นะครับ
ติดมัน
โอ้เบ็ดหนักนะครับเนาะนี่มันหลังต้นๆเดี๋ยวเขาใส่มันละ
เนี่ย หายไปเข่งมันแล้ว
อืม อืมรถยังไง ได้รุ่นอยู่ได้รุ่นอยู่ครับ โอ้นี่มีการเคลื่อนไหวแล้วตรงมานตรงมัน ครับ ปลาช่อน ตรงมันนะลุงเฮ้ย
ตัวอ่อนนี่มั้ย เนาะ
หลังเล็กๆอ่อนเลยเนาะ
เออ อ่อนนี่ไม่จะตายเนี่ย
มัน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 
น้ำห้อนด้วยเนาะ
เออ ครับ ทำงานละทำงานละ
กำลังหลังเรียว
เออบึดรุ่นกันพอ เป็นห่วงแต่เนื้อคนเฝ้ารถบ่เดินได้ได้หมดนี่ไฟไฟกับตาม การดีอยู่เนาะ กี่บกละ
นี่เราเหลือหั่น
ยังว่าอื้อตึงมีอ่ะ
ปีขยับมาเห็นน้อยได้นะ
ไปทางไหน
ตัวมันละ อยู่บ้านกินเหล้าเหมือนลำทุ่งหาหมู หนึ่งตัวละตัวมัน ไปเดี๋ยวจะไปพอรอบแรกก่อนนะครับเนออืมคณะรอเสียงไปขวดละ <laughs> รอรอบแรก
วันนี้จะเป็นนายห้าง
เออก็
เออเดี๋ยวไปเตยดีกว่า
นะ
ที่อยู่นี่
เออ อุ้ยอยู่นี่เนอะ
เดี๋ยวอยู่คนเดียวครับ
เดี๋ยวต้องล็อกรถด้วยเพราะอันยาฆ่าเชื้ออยู่ในรถ
เออบทเทนเนอร์
<laughs> เสียว แหวงหนัก
อันผมว่าตายห้ากัน
เอ๊ะโอดเอาไง
อุ๊กไงอีก บ่ได้โอ๊ตบ่ได้
โอ้แน่
เอ๊ะอุ๊กอ่ะ บอกอุ๊กครับประตูย่างบนที่บนหลอก
อืม อืมเตียววนคันเลยไปนะครับไปพอกันรุ่นกันรอบแรก
เนี่ย ก็ลูกพี่อะเนี่ยที่ผมเลย
เบ็ดเก้าสิบกว่าหลังอืม อันยังอุ้ย
เบ็ด เบ็ดสำรองหน้ามาแล้วนะ
เออไปเถอะไปเถอะ
โอ้
เนี่ยในกระเป๋า
แล้วปีกมาแล้วมดไปกึ่งขวดนี่ระวังเนอะ
ของหนูโดนหามลงห้วยนะไหม
อืม
ผมว่ายน้ำปีบ้านเหรอครับ
มา
เจอเปิ้ลเลย
มาลุ้นกันพอนะครับเนอะ
เดี๋ยว
ตอนนี้ลุงสีเอาปลา ปลาหมอนะครับมาเสริมตัว เก่า <laughs> เอาหมอขึ้นอยู่นั่นนะหมอ สีหลังในที่เยื่อมดนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเอาลูกปลาหมอใส่ ก็เอาตัวพอดีพอดีนะครับเนอะนะครับ เดี๋ยวไปสลัก
แปดสี่ป่า
หลังนี่สายโอ้คุดเลยเหรอ ปลามันยังนี่
สายกุดเลยโอ้
อืม
นี่เบอร์สิบห้านี่นะ
เปลี่ยนนะครับ มันจะรุดมันปุ๊ดเลยนะครับมันขาดเลยเนี่ย
กุด ขาดไปเลย
โอ้ปลายังฮะ
เกี่ยวเกี่ยวอะไรคมเนาะ
ว่า ไกลวะฮะ
สะโดกัน
เออ ดูก็น่าจะมีเนาะแถวนี้เนาะ
นี่เหรอ
คือการเป็นเสียเวลาก็คือเพิ่งมัดเบ็ดมาเลยนะครับ สำรอง เสียเอื้อก็ก่อนดักปิ้งเหมือนกันอยู่
อันนี้จะได้ หมอนึงอยู่พุ่นหมอนึงอยู่เพ่ จะได้นะก่อน จะได้นะ
อ๋อก้อนสักสองเขียด นักอยู่ก้อนอะไรไปกันนักขนาดละ
ลุ่มลุ่มลุ่มแม่พังอ่ะ
หน้าไปเอิกหน้าไปปลากินไปแล้ว
เออ เออดู หันอยู่หันทีขนาดละ ก็มึงยังบ่ มึงยังบ่ใส่ปากมึงงั้น
<laughs> จบได้ติด
มันบ่ติดก็ติดปากมึงงั้นก็
โอ้ย
หาว่า
เอาว่า
ว่าเขาได้
อืม งามอยู่ เบอร์สิบสามนี่ไม่ค่อยลื่นนะลุงเนาะ อืม
แต่มาตรฐานของเบ็ดเขา
ครับ
นี่
เก้าสิบแปดนะมารุ่นกับคนได้กี่ตัวนะครับเออตัวแรกมาละ เออเอ้ยตั้งไม่มีการเคลื่อนไหวแล้วเด้อ
คนมึงจะไปไปก่อนนะ
ก่อนจะไม่ไปก่อนนี่ ก่อนเราเครียดก่อนกับได้ว่าได้รุ่นเบ็ดจะเหมาะ
เล่นเล่น
สลับสลับเยอะนะครับปลาไหลเออปลา หมอกับเขียด ปลาหมอช่วงนี้ เขียมขนาดนัก กันขึ้นไหวแล้ว
เขียดมันห่างเยอะนะ ทำใจนะ
อืม
ทำใจ ทำใจ โอ้ปะกุดนะ
โอ้ปรากฏ เอ๊ะกล้องมันอยู่หมูนี่ เนี่ยกำกำกำ
เดียวเดียวเดียว ป่าผมมีเฮง ได้แล้วครับ
ครับ
ป่าผมมีเฮง
มันมัวนะขอโทษเลยนะครับอืม โอ้ตัวงามอยู่
เนี่ยเลย
อืม อ
มันื
มงามงามงามตัวนี้ ครับ
เอาอาวุธออกกันนะ
อืมวุดอาวุธก่อน
ไม่ได้เอามานั่นนะบุญ
เอากิม อืม มันสมัยก่อนมันจะจะกินลูกป่านะเนาะปรากฏนี่เครียดนี่ไม่ค่อยจะตะได
ป่านี่ ตัวไหน
มันเหมือนจะ
เคต้องเคตัวน้อย
อ๋อ
น้อยกว่านี้ก้อยอะไรใส่มัน
ครับทุกยอดนะครับ
มึงจะไปไปโวยกะ
เอ๊ะกอง ไม่ได้ผมนะพูดมาได้เพก่อนคำแล้ว จุกันนี่ ที่เกลียวนะครับปลา
คิ้วหลังมันเนี่ย
เออเกลียวหลังครับ
ก็เขาหลังมันเลย
ปลาหมอกับปลาสลักปลาสลิด ครับ ใส่จุ่มไว้ประมาณข้อมือนะครับ <laughs> ยัง ตีมันโหลงเนาะมันส่องไปตั้งหน้านะหันเมื่อไหร่กลางเขาเพื่อมันกินนะ
กลางเขาเปลือกเหลืองเนี่ย
<laughs> เออ กลางเขากลางเขียดเขา หลังหน้ามีการเคลื่อนไหวมันลุงเนาะ
นี่เลย
โอ้ ครับ สั่งได้นะครับเบ็ดนะครับ
ได้เลย
ครับ
โอ้นะ
จัดคือ นี่ครับ นี่เป็น
สิบอกให้
ปรากฏของการเนี่ยเฮ้ก่อน วู้ไปนะ
เออไอ้ดู
ปลาดุกอุย ปลาโอ้ ค่อยๆลงค่อยๆนี่ปลาดุกอุยของแต่
ของแก่นี่นะ
ออกสีเหลืองๆนี่นะครับ
อูดับ
ป่าธรรมชาติ ปลา ที่โทกที่ถัง
ปตะกี้ขีดนี่
ปลา มือแล้วมันหับมาหันอะไรนะป่าอีนะ
แต่ละ
มันเฮาเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับ
โอ้มีแล้วโอ้
โอ้ยปลาดุกอุ้ยของแต่
เนี่ยเขาได้อีหูเกี้ยนะ
ปลาตัว มันเฮานี่บัดเดียวนี่ถ้ามีอย่างอีแล้วเนี่ยปลาดุกนานี่กิโลสองสามร้อยเขาก็ยังซื้อ
ที่เหลือเนี่ย
นะครับป่าธรรมชาติแน่เลย อ๋อ
ก็จะว่าลุงมาไปหลุดตัวยีกันเนี่ย
เออ
บ่ปากสักคำก็
สุดยอด ปลาดุกปลาดุกไปด้วย กำเน้นๆกำเน้นๆโอ้สุดยอด อ่ะ มึงสีปวดแขนว่ะ
ปวดแขน
โอ้ตอนนี้นี่ว่าสามสี่ขีดยังต่ำนะ
ปวดแขน
กินเยื่อเครียดนะครับนี่นะ หายากหายาก
ได้อีหกเงินเดือน
หวกเนาะ หวกก็ยังกินนะครับ
ป่าก็สู้เหมือนกันเนาะ
เอ๊ะลุกเนาะ นี่เป็นไม่น่าเป็นธรรมชาติสุดละนะครับ
รักของมัน
อ่า จะได้แม่กินไม่ได้ลุง
กินได้
อย่าแพ้
ไม่กินได้
กินได้กับปลาลิมมันละ มารุ่นกันไปยาวๆนะครับ เออวันผูกจะไปหายายนวลนะครับแม่นวลเตียนร้อยหลวงแกสั่งไว้ละเอารุ่นสามตัวโลนู่นลูก <laughs> แล้วเอาไปน้อยหน่อยว่ะ
เนี่ย
<laughs> สีว่าจัดเถอะ สีขายมาแป้งกิโลร้อยห้าสิบเองนะครับ
ตาไปไม่ได้เหมือนกัน
อืม ซื้อกาได้ปะเถอะ
เออลองไป
ยังตามมาร้อยแปดสิบ
ลองไปกับแม่
แม่นครับ
หนาวเหมือนกันนะ
<laughs> เออ แม่กินปลาดุกไม่ได้เสียดายแต่นะครับ กินปลาหนังไม่ได้หรือแพ้นะครับแค่เป็นพื้นเป็นคัน อืม
เย็นเป็นน้อยมาได้
<laughs>
จัดการนายบ่ามึงไง เมื่อกี้
โอ้
เอามัด ของมาได้เนาะ
ครับ มัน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  กันไปยาวๆ
ลองเบ็ดดูอ่ะ
อืม โอ้นี่ก็มา ฮะ โบนี่ก็มีเหรอ อ๋อโถ่
จะป่าจะพออ่อนนะ
อืม
ปลินนะ
ใช้เวลาเมินเนาะ
มันเหมือน
นี่เขาทิ้งช่วงประมาณสองชั่วโมง
มันเหมือน
อืมครับ
แต่แต่ป่านี่เหมือนมาได้นะ
อ่า
ลูกป่านะ
ครับ
ลูกป่าลูกเหมือนมาได้
ก็คอยติดตามเมนูทั้งช่องชีวิตคนบ้านนอก เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ภาษาอังกฤษนะครับเนอะ ใครที่เบิกเคยเข้าไปพอก็ลองเข้าไปดูนะครับ เมนูจะอยู่ที่หั่นเวลามันใส่เบ็ดใส่อย่าง
เอาไปเบิ่งเลย
ครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับเนอะ มันจะได้ต่อเนื่องจากช่องชีวิตคนบ้านนอกนะครับช่องปกตินะครับ
บอกเบ็ดลุง
เออแม่นลุงสี่ก็บอกสั่งเลยนะครับเบ็ดดึงเบ็ดดึงกับฟัน นะครับ
ไปเลย
ลุงสีมีพร้อม นะครับ เดี๋ยวจะได้กับฝากเบอร์ ลูกไปแกไว้นะครับ ที่ในคลิปนะครับ
เบิ่ง